มีเรื่องการรดน้ำศพ ทำไมพิธีไทย นิยมใช้น้ำเป็นสื่อ มีคติอย่างไรหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่รดน้ำศพอาจารย์ครับอาบน้ำศพ
อาบน้ำศพ
คือทำความสะอาดศพ
อ๋อครับ
แต่มันหดนะฮะหดเข้า
อ่า
จากอาบน้ำ
กลายเป็นลด
หดกลายเป็นรดน้ำ
อ่า ครับ
เพื่อความสะดวก แล้วก็จากที่เป็นกิจกรรมในครอบครัวเนี่ยนะฮะ
ญาติ ญาติมิตรช่วยกันอาบน้ำศพ
จากกิจกรรมในครอบครัวกลายเป็นกิจกรรมของผู้คนมหาศาลข้างนอกที่จะต้องเข้ามา
ถ้าทุกคนมาราดเป็นถังเนี่ยก็ไม่ไหว
แม้กระทั่งในราชาศัพท์ก็ยังใช้คำว่า
ยุ่งด้วย
อาบน้ำ
น้ำอาบศพนะครับพระราชทานน้ำอาบศพ
อืมครับครับ แล้วทำไมต้องอาบครับในเมื่อศพตายแล้วทำไมต้องอาบครับ
เอาก็เป็นก็ก็ถือว่า
คิดกันอย่างไร
ระหว่างที่เจ็บป่วยอยู่ก็คงจะหมักหมมอะไรแล้วก็ไหนๆก็ตายแล้วฮะก่อนจะก่อนจะเอาใส่ลงจะเผาจะอะไรทำสะอาดซะเท่านั้นเองผมผมว่าเป็นเรื่อง
สกปรกไม่ค่อยได้อาบ
อันนี้ไม่มีคติอะไรที่พันกับวิญญาณนะครับ
ธรรมดานะอาจารย์ ไม่น่าจะมีเลย
ค่ะ
หรือเกิดใหม่ไม่มี่นะครับ
เอ อ
ไม่น่าจะมี
ครับอาจารย์พอใจครับ
อาจจะมีนะฮะถ้าหากผมเข้าใจไม่ผิด สังคมฮินดูกับสังคมไทยเนี่ยถือของสองอย่างนะที่ค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์คือเกลือกับน้ำ นะฮะ ในขณะที่เกลือนี่เป็นการขับไล่เนี่ยน้ำนี่เป็นตัว ที่แสดงถึงเจตนาของการอุทิศให้หรือการสละให้ นะฮะ
อืมครับ
ถ้าหากมีการหลั่งน้ำเนี่ยหมายถึงบรรดาหนี้สินสลิปเครดิตอะไรทั้งหลายเนี่ยยกเลิกกันหมดนะฮะ
อโหสิ อโหสิกรรม
อืม
ฉะนั้นไอ้คติถ้าหากพยายามจะลากให้มันเข้าได้ที่สุดก็คือว่าก็คงจะเป็นการอโหสิกรรมสุดท้าย
ครับ
เพื่อให้ร่างหรือวิญญาณนั้นไปได้อย่างตลอดปลอดโปร่งไม่มีอะไรพันธะ
แล้วที่อาบน้ำศพเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการแต่งตัวกันเต็มที่เต็มยศนั่นนะครับแล้วสมัยใหม่ดันไปมีการแต่งหน้าศพอีกนะครับมีช่างเมคอัพไปแต่งหน้าศพเนี่ย
ที่จะผูกพัน
เพราะนั่นฝรั่ง
ไปกัน
ฝรั่ง
นั่นฝรั่ง
แบบ
นะฮะเป็
ฝรั่งครับ
ฝรั่ง
อ๋อคนไทย
นฝรั่ง
ครับ
แสดงว่ารับรับฝรั่งมาตรงนี้
อารยธรรมตะวันตกเลย
ครับ
เรื่องแต่งหน้าศพนั่นนะครับแต่เรื่องแต่งตัวล่ะครับฝรั่งอีกป่ะครับ
ครับ
ก็ทั้งนั้นนะคะ
ฝรั่งฮะเพราะถ้าหากเราเรา take ไอ้ record ที่ พญาอนุมานราชธนท่านท่านเก็บรวบรวมเอาไว้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ เครื่องแต่งตัวทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องกลับหน้าเป็นหลังเปลี่ยนหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กระเป๋าไม่มีกระเป๋านะฮะเอากระเป๋าข้างนอกไปไว้ข้างในเอากระดุมไปไว้ข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคอเสื้อจับขยับข้างตัดแขนกุดอะไรต่อมีอะไร
รองเท้าต้องใส่สลับข้างครับ
คือเขาบอกไม่ไม่ให้จำได้
ใส่สลับข้าง
เดี๋ยวกลับมา
อ๋อนี่คติเก่า
อันนั้นเป็นโบราณนะฮะ
อ่าโบราณ
โบราณครับ
แต่ประเภทมา make up หรือมาเย็บในกรณีที่ผ่าตัดอะไรเนี่ยเป็นเป็นเป็นฝรั่ง
นี่ใหม่
อ๋อนี่ไปเอาฝรั่งมา
เป็นฝรั่งครับ
แล้วแล้วกรณีมัตตสังนะครับ
มัตตาสังนี่คงปฏิเสธไม่ได้นี่เป็นพุทธนะฮะเพราะเวลานี้ก็ก็อธิบายกันโดยใช้ปริศนาธรรมทางพุทธศาสนา
เป็นพุทธนะครับ
คุณผานิชคงอธิบายได้ดีกว่า
เดี๋ยว ค่ะ
จะอธิบายอย่างไรครับเรื่องมัตตสังครับ
คือ ในทางพระพุทธศาสนาแล้วก็บอกว่า คือเราเนี่ยมักจะมีห่วงนะคะ ตอนมีชีวิตอยู่ก็ห่วงลูก ห่วงสามี ห่วงทรัพย์สมบัติอะไรเนี่ย ท่านก็มัตตราสังเพื่อให้เราลืมมันไปซะเนี่ย ปุตโตคีเวภรยาหัตเถ ธนังปาเท เรามีลูกเป็นห่วงผูกคอ มีสามีภรรยาเป็นห่วงผูกมือ และมีทรัพย์สมบัติเป็นห่วงผูกเท้า
ตกลงก็เลยมีมัดคอ แล้วก็มัดมือ
มัดเท้า
เท้าด้วย
แล้วก็มัดเท้าสามจุด
สามจุด ค่ะ ค่ะ ว่าตอนนี้ตายแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ไปกับเราเลย ไม่ว่าสามีภรรยาทรัพย์สมบัติเงินทองลูกเลิกนะคะ เราไปตัวคนเดียว อันนี้ใน ใน ในทางสรีระเนี่ยการมัดอย่างนี้ก็ช่วยด้วย ว่า บางทีตอนที่เผาเนี่ยมันจะเอ็นมันยึดอะไรให้มันจะดีดนะฮะฉะนั้นไปเนี่ยอันนี้ก็ช่วยด้วยได้
อ๋อ
ยังไม่
ครับ
ไว้ทางนี้
ต้องเผาแล้วฮะตอนที่ยังไม่เผาเพราะเมื่อก่อนไม่ฉีดฉีดยา
อ่า เกิดขาด
อะไร
ศพ
ขึ้น
ก่อ
ไม่เป็น
มา
ขึ้นมา
อ่าพอศพขึ้นมันก็ทางแขนทางขาเลยนะ
ก็เลยดูน่ากลัวนะครับ
ถ้ามัดเอาไว้อย่างนี้มันก็ห่างครับ
ค่ะ แต่ถ้าในทางพระพุทธศาสนาคือเป็นอนุสติให้คนที่อยู่ข้างหลังได้เห็นว่าจริงๆแล้วพอเราตายเนี่ยเอาอะไรไปไม่ได้เลย เหมือนตอนที่เอาน้ำใส่มือก็เหมือนกันให้เห็นว่าแม้แต่น้ำที่เขามาใส่มือให้เราเนี่ย
ก็ไหลไป
มันก็ไหลไปหมดเอาอะไรไปไม่ได้นะเอาไปได้แต่กุศลและอกุศลที่แต่ละคนทำไว้เท่านั้นคือดีกับชั่วที่ตัวทำสมัยที่มีชีวิตอยู่
อืม ครับ
อาจารย์ผมคิด
ให้คนอยู่เนี่ยดู
ผมผมคิดตามไป
ครับ
เอาไปคิด
รู้สึกว่าจะเอาลากเข้ามาใส่ทีหลังด้วยซ้ำ
ครับผม
ครับเพราะถ้าจะย้อนกลับไปดูเมื่อเมื่อโบราณจริงๆนะครับ
ค่ะ
ผมจำไม่ได้นะครับว่าตอนพระพุทธเจ้าท่านเสด็จสู่ปรินิพพานดับขันธ์มีตราสังหรือเปล่า
อืม
ท่านเผาเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วบางคนบอกว่าสายศีลเนี่ยพอมัตราสังเนี่ยหมายถึงว่าในเรื่องไสยศาสตร์ว่าสายศีลนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์กลัวจิตวิญญาณหรือกลัวผีออกมาอะไรพวกนั้น อันนั้นคุณประสิทธิ์จะอธิบายยังไง
ใน
คิด
ผมรู้สึก
กรณีนั้น
ว่าเขาคิดกันไปอะนะ
ขออนุญาต
ครับ
ในในกรณีนั้นสังเกตดูนะฮะถ้าหากว่า คนที่เป็นสัปบุรุษหรือเป็นสัปเหร่อที่เขาทำพิธีเนี่ย ถ้าหากเขาว่าบาลีเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
มีสะกด อ่า
นะฮะ ก็จะว่าคล้ายๆกับคุณพานิชนะแต่ถ้าหากว่าสันสกฤตแล้วก็มักจะออกเป็นภาษาเขมร
อ่า
ถ้าเป็นภาษาเขมรเมื่อไหร่นั้นสะกดวิญญาณ
ค่ะ
อ๋ออย่างนั้นนะครับเพราะ
แล้วมักจะมีการเคาะหัวด้วย
อ่า
นะครับถ้าคติทางทางเขมรนั้นเขาเชื่อเรื่องวิญญาณเรื่องเรื่องสะกดไสยศาสตร์นี่นะครับ
นะฮะอาจจะมีการเคาะ เขาเชื่อเรื่องวิญญาณ ซึ่งจริงๆว่าที่จริงแล้วก็เป็นความเชื่อของเอเชียอาคเนย์โดยทั่วไป
อืม